ออกมาแล้วพิธิวัฒน์ออกซ้ายครับ แล้ววัฒนากรให้พื้นที่นี้โฉบออกมาเอาบอลของทางปาติกกุสตาฟสันปาติกนะครับโยกตัดเข้าในปาติกเลือกเข้ามาแล้วอัดเลยโอ้โหตรงนี้เฉียบขาดเลยครับเป็น4-1ครับยิงอัดเสาไกลของปาติกกุสตาฟสันครับ
โอ้โหลงมาแล้วก็ <laughs> ทีมนำอยู่ทำให้ความมั่นอกมั่นใจมัน มาครบไปหมดเลยครับ พาทริก กุสตาฟสัน ประตูที่ 4 ของทาง BG ในกายว่า ยิงขาดไปเลยนะครับ ดูให้มาเนี่ยเดี๋ยวได้วัดได้ดูกันอีกทีอยู่แล้วนะครับ แต่ดูสเต็ปตรงนี้ก่อนนะครับ แพทริกโอ้โห ลากมานี่ขาดเลยครับ ดูทรงวุฒิ โดนเนี่ยครับโอ้หลอกตรงนี้เข้าสายแล้วยิงลูกนี้เนี่ยโอ้โหยากซะด้วยนะครับ ลงมาเนี่ยจังหวะยัง ดูสปีดจะเร็วกว่าทรงวุฒิที่เล่นมาก่อน